สวัสดีครับ Watch What ครับ วันนี้จะมารีวิว Superman ครับ แต่ว่าเป็นพากย์ไทยนะ Superman เนี่ยเราไม่รู้ว่าทำมาภาคที่เท่าไหร่น่าจะ 5-6 ภาคแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า Superman ภาคนี้นะครับ มันเป็นการกำกับของเจมส์กันเนาะใครที่ ไม่คุ้นหูชื่อเจมส์กันเนี่ย น่าจะรู้จักเขาเป็นผู้กำกับเรื่อง Guardian of the Galaxy นะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะกวยแค่นี้ก่อน ก็คือ Superman ภาคนี้ครับ เราอะได้ดูพากย์ไทยเพราะว่าเรามาต่างจังหวัดนะ โดยเราค่อนข้างจะชอบเรื่องนี้มากนะครับ ถ้าเกิดว่าให้เราเทียบกับหนังเรื่องก่อนหน้านี้ที่เราไปดูมาก็คือ Jurassic World Rebirth ใช่ปะเรากลับรู้สึกว่าเรา enjoy กับ Superman พอสมควรเลยนะ คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าช่องเราเนี่ยไม่ใช่ช่องที่แบบจะดูหนังให้มันแบบลึกหรืออะไรขนาดนั้นนะ เรากลับรู้สึกว่า Superman ภาคนี้อิ่มเอมในแง่ของแบบความ เรียกว่าไงเดียบทต่างๆ แล้วก็รวมถึงแบบฉากแอคชั่นด้วยนะครับ คือฉากแอคชั่นเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่ากับของแซ็ก ชไนเดอร์นะ แต่เราแค่รู้สึกว่าบทมันไม่บ้งอ่ะ บทมันโอเคกว่า แล้วมันก็ ค่อนข้างจะดูลื่นไหลนะครับ แล้วว่าหลายๆฉากที่เป็นซีนคุยกันอย่างเงี้ย เรากลับรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ดูแย่ขนาดนั้นอ่ะแล้วก็ หลายตัวละครที่โผล่มาในเรื่องเนี่ยเราค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะครับ โดยเรื่องเนี้ยมันจะไม่ถูกเล่าแบบ Superman ภาคก่อนๆนะที่แบบว่า Superman โผล่ออกมาแล้วก็เล่าตั้งแต่เริ่มต้นว่าดาวตกลงมายังไง แล้วก็แบบ มีเหตุการณ์แบบพ่อแม่เสียชีวิตอย่างเงี้ยซึ่งภาคนี้ไม่มีนะภาคนี้ก็คือเหมือนกับว่าแบบ เป็นการเกิดเรื่องมาเป็นการเล่ามาว่าแบบว่าทุกคนอ่ะรู้อยู่แล้วว่าโลกนี้มี Superman นะครับแล้วก็ ก็จะมีเกี่ยวกับแบบมันจะมีประเด็นที่แบบว่าเราว่าเอามาทำดีคือเรื่องพ่อแม่ที่แท้จริงของ Superman นะเราคิดว่าเป็นส่วนที่ดีมากเลยนะครับของเรื่องที่เหมือนกับว่ามันพลิกไปจากภาคเก่าๆพอสมควรเลย ถัดมาเราสิ่งที่เราชอบต่อมาคือเราชอบตัวร้ายมากเลย เราอะรู้สึกว่านิโคลัสโฮเนี่ยเขาแสดงเป็น เล็กซ์ลูเทอร์ได้ค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยนะคือถ้าดูเวอร์ชันที่มันผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่าเล็กซ์ลูเทอร์ มันก็เก่งแหละคือมันเก่งมันฉลาดมากเลยเนาะแต่ว่าเราอะกลับรู้สึกว่าเล็กซ์ลูเทอร์ในภาคเนี้ยค่อนข้างจะน่ากลัวจริงๆเว้ยคือด้วยความที่ว่า เล็กซ์ลูเทอร์มีความอิจฉา Superman อยู่แล้วใช่ป่ะตามตัวอย่างอะไรเงี้ยซึ่ง คือหลายคนอาจจะบอกว่าเหตุผลของเล็กซ์ลูเทอร์ในแบบตอนที่ดู Superman อย่างเงี้ยในการ์ตูนอ่ะมันดูแบบเรียกว่าไงเนี่ยมันดูไม่ได้สมเหตุสมผลนะซึ่งในหนังก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะแต่เราคิดว่า นี่แหละที่มันแบบมีความคล้ายกับ original Superman มากๆเลยนะครับก็คือเล็กซ์ลูเทอร์จะมีความแบบขี้อิจฉามากเลยนะแล้วเรารู้สึกว่า ไอซีนช่วงกลางเรื่องเนี่ยมันบิวให้เรากลัวเล็กซ์ลูเทอร์จริงๆเลยนะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ซึ่งวิธีการหรือผลลัพธ์ที่แบบตัวเองต้องการโดยที่ไม่สนวิธีการอย่างนี้ดีกว่านะก็คือเรารู้สึกว่าอย่างนั้นแบบเป็นอย่างไรแล้วคือมันน่ากลัวมากเรารู้สึกว่าเป็นตัวร้ายที่แบบเหมาะสมกับ Superman พอสมควรเลยนะเราว่าอันเนี้ยโอเคมากๆเลยนะแล้วก็แต่หลายซีนที่ออกมาเรากลับรู้สึกว่าเขาแสดงออกทางสายตาได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ถัดมา Part ที่เรารู้สึกว่ามันเป็น part ย่อยแล้วมันโอเคก็คือในส่วนของตัวประกอบอื่นครับอย่างเช่นแบบ Green Lantern Hawkgirl หรือ Mr. Terrific อย่างเงี้ยโดยเฉพาะ Mr. Terrific เนี่ยเรารู้สึกว่าอุ้ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะแล้วก็ดูเท่ดูเก่งมากๆเลยเราอะตอนแรกเราคิดว่า Mr. Terrific อาจจะต้องแบบ บาดเจ็บหรืออะไรบ้างหรือแบบปางตายแต่กลายเป็นว่าตัวหนังอะเล่า Mr. Terrific ออกมาได้แบบในมุมที่แบบค่อนข้างจะโอเคแล้วก็แบบน่าสนใจมากเลยนะถึงจะมีบางซีนแบบว่ารู้สึกน่าสงสารพี่แกก็เถอะแต่เราแค่รู้สึกว่าMr. Terrific เนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญของเรื่องนะครับส่วนของ Green Lantern เนี่ยเรารู้สึกว่า กวนมากกวนประสาทสุดๆเลยแล้วก็ชอบตั้งแต่ที่แบบทรงผมแล้วเนาะทรงผมของไอ้ Green Lantern เวอร์ชัน Guy Gardner เนี่ยเราค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะส่วน Hawkgirl เราว่าบทน้อยมากๆเลยแล้วก็ดูไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะแต่คือเอาจริงๆอ่ะเราดูการ์ตูนของแบบ DC มาประมาณนึงอ่ะเราก็กลับรู้สึกว่าHawkgirl จริงๆมันก็ต้องประมาณนี้เปล่าวะคือในตัวหนังอ่ะก็ไม่ได้เก่งจะอะไรในตัวการ์ตูนสิก็ไม่ได้เก่งหรือจะอะไรมากอยู่แล้วเราว่าอันเนี้ยคือสมเหตุสมผลมากเลยนะที่แบบ Hawkgirl จะทำได้ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้มีอะไรบทอะไรเด่นเท่าไหร่นะครับแล้วสิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบคือมันมี cameo ตัวละครของ DC บางตัวในเรื่องเลยนะครับโผล่มาในทีวีกลางๆเรื่องเลยเราแนะนำว่า ต้องไปดูนะคือโผล่มาไม่เยอะหรอกแต่ว่าเรากลับรู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยอะไรประมาณนั้นแหละ อ่ะแล้วส่วนที่เราชอบที่สุดของเรื่องนี้จริงๆคือหมาครับ Krypto Dog เนาะหลายคนเนี่ยเราแอบไปอ่านรีวิวคนอื่นมาเนี่ยเขาบอกว่าคริปโตโผล่มาเยอะเกินไปอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคริปโตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยากไปดู Superman มากๆเลยนะเรากลับรู้สึกว่าเอ้ยเราดู Superman มาหลายภาคอะแต่มันกลับไม่มี ไม่ใช่ไม่ดูมาหลายภาคหรอกคือเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้ดูแบบทุกภาคนะแต่เรากลับรู้สึกว่าพอมันมีคริปโตโผล่มาในเรื่องอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมัน โทนหนังมันจะดูแบบ soft ลงหน่อยๆแล้วมันรู้สึกมันน่ารักมากเลยครับเรากลับรู้สึกว่าคริปโตเนี่ยเป็นหมาที่แย่งซีนพอสมควรเลยนะเราคิดว่าหลายคนรู้สึกว่าคริปโตโผล่มาเยอะแต่สำหรับเราเราชอบที่คริปโตโผล่มาเยอะอย่างนี้แหละ มันทำให้รู้สึกเลยว่าเวลา Superman จะสู้อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยคือ พอสเกลพลัง Superman มันเวอร์อย่างเงี้ยก็ต้องหาตัวร้ายมากดลงใช่ไหมพอกดลงเนี่ยก็ต้องหาตัวช่วยมาช่วยสู้ไงซึ่งก็จะคือคริปโตแหละครับที่จะมีบทมากๆเนาะในเรื่องนี้แล้วก็ หลายซีนที่น้องออกมาเนี่ยน่ารักพอสมควรเลยนะนั่นแหละ อ้าวแล้วส่วนที่ไม่ชอบมีไหมส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า เราได้เห็นบทคริปโตน้อยเกินไปหน่อยแล้วก็ประมาณนั้นไม่ใช่บทคริปโตสิบทของ Green Lantern เนี่ยน้อยเกินไปหน่อยเราอยากเห็นบทของ Green Lantern เยอะกว่านี้แต่เราคิดว่าแม่งเท่เท่มากๆเลย Green Lantern ในภาคนี้คือเท่แล้วก็แบบกวนประสาทมากเลยอ่ะ ก็คือโอเคนะ แล้วพากย์ไทยเป็นยังไง เราอ่ะต้องบอกเลยนะว่าเราผิดหวังกับพากย์ไทยอ่ะเรารู้สึกว่าหลายซีนฟังไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะซีนที่แบบคือต้องบอกก่อนนะว่า Superman เนี่ยมันจะมี สองคนเนาะก็คือเหมือนสองคนในตัวเดียวก็คือเป็นคลาร์กเคนกับเป็น Superman ใช่ปะจังหวะที่เป็นคลาร์กเคนอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเป็นนักข่าวอะเรารู้สึกว่า พูดรู้เรื่องแต่เราแค่รู้สึกว่าเสียงแปลกๆแต่คือฟังได้ถ้าเกิดเต็ม10เนี่ยคงให้คะแนนพากย์สักแบบ สัก6อ่ะแต่พอมันเป็น Superman อย่างเงี้ยเราว่าไม่อยากให้เกินครึ่งเลยคือมันฟังแล้วมันเหนื่อย คือเขาเราว่าเขาเหมือนกับว่าแบบมัน เรียกว่าไงดีว่าเสียงพากย์มันแบบเราว่ามันฟังแย่ฟังไม่รู้เรื่องเลยหลายซีนที่แบบต้องพูดเยอะๆอย่างเงี้ย ที่แบบพูดยาวๆเรากลับรู้สึกว่าโหฟังยากแล้วแบบเราฟังแล้วเราไม่อินกับ message ที่ตัวละครพยายามจะสื่อเลยอะเราว่ามันยากมากเลยอะ หลายซีนเราแอบแอบกลั้นขำด้วยซ้ำเรากลับรู้สึกว่าเขาพูดอะไรของเขาวะอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเรามองว่า Superman ภาคเนี้ยถ้าเกิดมันควรจะได้เต็มถ้าเกิดมันเป็นซาวด์แทร็กด้วยซ้ำนะแต่พอมันเป็นพากย์ไทยอะแล้วกลับรู้สึกว่ามันเหลือประมาณ7หรือประมาณ 7.5 ไม่เกิน8ด้วยซ้ำอะ ก็ประมาณนี้เราสำหรับพากย์ไทยนะใครที่จะไปดูเราคิดว่าถ้ามาต่างจังหวัดอะมันเลือกไม่ได้เว้ยแต่คือก็อยากดูไงแต่ว่าตัวหนังอะก็ตอบโจทย์นะเรากลับรู้สึกว่า Superman เนี่ยบทพูดไม่ได้เยอะเท่าไหร่เรากลับรู้สึกว่าโอเคตรงนี้แบบบทพูดไม่ได้เยอะไงแต่พอซีนที่มันต้องพูดเยอะๆอะในซีนหนึ่งอะมันฟังไม่รู้เรื่องก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Superman เนาะเราคิดว่าควรจะต้องไปดูนะ มันเรียกว่าไงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึก enjoy กับการดูหนังเนี่ยมากกว่า Jurassic World Rebirth พอสมควรนี่แหละ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ก็แนะนำให้ไปดู Superman นะครับก็ตอนนี้ก็ใครว่างก็ไปดู IMAX เนาะเรามาต่างจังหวัดไม่มี IMAX ไงก็ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นะครับก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับผมตอนแรกว่ามีแผนจะไปดู F1 แต่ว่าคงจะไม่ได้ดูแหละเดี๋ยวรอเข้าสตรีมมิ่งก็ได้นะเดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้าครับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ